สวัสดีครับ พบกับอีสานแบบบ้านๆนะครับเนาะครับมื้อนี้พามาเฮ็ดไอ้ น้องกินกินครับ เอาด้วงมาทอดเนาะครับมื้อนี้เนาะเมนูด้วงครับมื้อนี้ ด้วงสาคูด้วงมะพร้าวครับเนาะ มาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ น้องด้วงเขาครับ ด้วงมะพร้าวหรือด้วงสาคูเนาะครับนี่ครับเอาสิมาเฮ็ดน้ำกินครับนี่ครับ เอาสิทอดกินครับลองทอดกินครับนี่ ด้วงสาคูด้วงมะพร้าวครับตัวใหญ่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเริ่มวางขายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านเด้อครับพี่น้อง เพื่อให้กำลังใจในคลิปดีๆต่อไปมาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งนะครับเดี๋ยวเขาสิมาทอดนะครับเนาะ ครับพี่น้องเขาข้างงอ เขาสิมาทอดด้วงสาคูกินนะครับพี่น้อง ครับ ครับ ด้วงสาคูนี่เฮ็ดเป็น อาหารยังไงนะครับเฮ็ดกับข้าวแทนหมูก็ได้ครับแทนเนื้อหมูก็ได้ครับไปทอดไปฟัดไป ย่างไปปิ้งไปต้ม ไปเฮ็ด ยำเฮ็ดหยังในเบิดนะครับด้วงสาคูนี่ครับนี่ครับ เขาเฮ็ดต้องกินหลายๆอย่างครับแทนเนื้อหมูไปเลยนะครับเนาะ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับเฮ็ดต้องกินหลายๆอย่างครับสนใจอยากซื้อก็ติดต่อได้นะครับเนาะ ถ้าอยากชิมอยากหยังก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อที่ผมนะครับศูนย์เก้าห้า ห้าห้าสี่หนึ่งเก้าสี่หกเนาะครับเบอร์โทรผมครับพี่น้อง
เดี๋ยวลงเบอร์โทรไปให้
เดี๋ยวลงเบอร์โทรไปใต้คลิปเนาะครับเนาะ สนใจหรือว่า add ไลน์ add เฟซบุ๊กหรือทุกอย่างครับ ครับอันนี้เขาเอามาชิมมาสิครับ เขาเอามาแค่เขาเอามาชิมครับเอามาลองรสชาติ
เอามาลองรสชาติครับเอามาลองรสชาติ
เขาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับว่าเขาสิมากินแบบไรเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเขาสิมาปิ้งมาย่างมาหลายๆอย่างครับเป็นมื้อนี้เขาสิมาทอดกินเนาะครับเนาะ ครับ น้อง พี่น้องลงเลยครับ เขาดินนะ เป็นรส น้อง ครับ มันทอดด้วงนะครับนี่ครับ ทอดกรอบๆครับ ด้วงเขาตัวใหญ่ครับ ไปอยากชิมอย่างยังกับมาลองเบิ่งนะครับเนาะ
หอม
ทอดกรอบๆนิดหน่อยนะครับเนาะ
กูด
เอาทอดใส่ใบมะกรูดพร้อมเนาะครับเนาะ จังสีหอมเพิ่มความหอมครับ หลังจากเขาล้างท้องด้วงนะครับเมื่อวานครับ ล้างท้องแล้วเขามาทอดกินนะครับตัวใหญ่ครับเบิ้งนะครับพี่น้อง
อ่างท้องด้วย แตงโมครับ
ล้างท้องแล้วแตงงูนะครับ
แต่ล่างด้วยทุเรียนยังดีหอมครับ
แต่คนมักล้างท้องนะยังใส่บักอือฟักทองนะครับ
เออเนี่ยแล้วแต่งรสชาติครับ
เดี๋ยวเขาจะแต่งรสชาติของมันนะครับเนาะ กำลังทอดครับตอนนี้ ทอดสุกๆกรอบๆนะครับ ทอด
กิน
ใครอยากชิมก็บอกได้นะครับด้วงทอดกรอบนะครับปกติแล้วเขาจะ ลวกก่อนนะครับลวกให้มันสุกก่อนนะครับ แล้วมาทอดนะครับอันนี้เราไม่ได้ลวกเลยนะครับ เรามา ทำกินเลยนะครับเดี๋ยวมาทอดสดเลย มันจะแตกหน่อยครับ กินดิบก็ได้นะครับแช่น้ำปลา ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เนาะ
อืมแซ่บเลยล่ะ
แก้ทอดครับปรุงผงด้วยรสดีนะครับเนาะ
รสดีรสดีด้วยนะครับ
ปรุงผงด้วยรสดีครับจังน้อยครับ มัน รสชาติได้กลมๆกันครับ
แล้วครับ อืม
คนอย่างไรนะเต่า
อืม
คนอย่างไรนะ ครับปรุงผงด้วยรสดีครับ
อืมทีละ อืมมันจะแซ่บ
ตัวใหญ่แล้วครับดวงเขาครับ
<laughs> นี่มันกันนะ
ครับผม เออพานอีสานชิมมึงครับ
อืม อืมจัดครับ
เป็นไงครับ
มันมัน หอม
รสชาติเป็นไงครับบอกท่านผู้ชมบ้างนะครับ
รสชาติมันยิน ละมุนลิ้นครับนุ่มๆหอมครับมันมันนะครับ แซ่บอยู่
โปรตีนหลายนะครับตัวนี้
อืม เที่ยแรกครับเที่ยแรกได้กินเที่ยแรก
โปรตีนหลายครับ โปรตีนหลายครับนี่ครับ
อื้อหือ เป็นไงเป็นไง
อืม
อือหือ
แซ่บครับ โอ้แซ่บครับครับ อืม
อืมได้ไหม
พอดีครับ ใช้รสดีจังหน่อยเนาะครับเนาะ มันสี เค็มๆจังหน่อยแล้วก็นุ่มๆมันๆหอมๆครับ แซ่บครับแซ่บ ครับ ครับพี่น้อง แซ่บครับครับ มัน มันมันนุ่มๆนะครับ โปรตีนหลายครับคือจังนุ่มนี่ครับ ครับรสดีไหมไหมก็มันเค็มไหมก็แซ่บครับพี่น้อง หอม ใบมะกรูดนะครับเนาะ ผสมผสานกันไปครับ สรุปแล้วแซ่บครับพี่น้องยกโป้ให้เลยครับ สั่งซื้อเลยนะครับพี่น้องเด้อ ครับ กินอีกก่อนนะครับแซ่บครับ แซ่บครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เขาก็ สีเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านเด้อครับกับพานอีสาน Channel ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องแมว พี่ๆน้องๆน้าๆหลานๆทุกคนครับ เฮ้เขามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับขอบคุณครับ